เพื่อนๆมีเรื่องคุยก่อนนอนนิดเดียวนะครับ สำคัญไหมนะก็น่าจะสำคัญแหละครับผม จะเรื่อง การสร้างเนื้อหานะครับผมการสร้างเนื้อหา นะครับ เพื่อนๆที่ว่า ไม่ได้เครื่องมือการสร้างสักทีหรือว่ารอไม่อะไรต่างๆนะครับเหรียญไม่วิ่งแล้วแต่นะครับผมหนึ่งเลยนะครับเราจะสร้างเนื้อหานะครับเราผ่านการสร้างเนื้อหานะครับแล้วนะครับทาง Facebook ให้ คลิปของคุณกำลังสร้างเนื้อหาอยู่นะครับอันนี้คือผ่านการสร้างเนื้อหาแล้วนะครับแล้วคุณรู้ไหม นะครับว่า มันมีนโยบายการสร้างเนื้อหา นะครับของ Facebook นะครับ มีใครอ่านบ้างไหม นโยบายของเขานโยบายคืออะไรนโยบายคือกฎข้อบังคับกฎระเบียบนะครับในการสร้างเนื้อหา นะครับ คือกฎระเบียบในการสร้างเนื้อหาหนึ่งเลยนะครับต้องไม่ขัดต่อ เรื่องอะไรอ่ะ คือเรื่องเพศนะครับเรื่องเพศยาเสพติดเอ่ย ฆาตกรรมเอ่ยส่อเสียด หรือว่าเหยียดเชื้อชาตินะครับหรือว่าในการยุยงนะครับอะไรพวกนี้นะครับในการ ปลุกปั่นให้เกิดปัญหานะครับ ประเด็นเลยนะครับถ้าเกิดว่า เราผิดต่อนโยบายนะครับ ผิดกฎนะครับของ Facebook มันอาจจะขัดต่อ อะไรอ่ะการสร้างเนื้อหาของเรานะครับแต่ มันก็จะขัดต่อ การสร้างเนื้อหาของ Facebook เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำตามกฎของเขาซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำตามกฎเราทำผิดกฎเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะถูกตัดสิทธิ์เลยนะครับไม่ให้ตั้งเนื้อหาเลย นะครับถูกสติตัดสิทธิ์เลยอะไรที่อาจจะรุนแรงนะครับหรือไม่นะครับ อะไรที่ผิดกฎหน่อย การมองเห็นนะครับของเพื่อนๆการ มองเห็นของเพื่อนกันน้อยลงนะครับการเหรียญอาจจะลดลงนะครับคือยอดอาจจะลดลงนะครับอะไรที่ไปขัดนะครับแล้ว ในนโยบายนั้นนะครับมันจะมีหัวข้อย่อยๆเยอะมาก หัวข้อย่อยๆเยอะมากในการสร้างเนื้อหาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปภาพนิ่ง การโพสต์ข้อความนะครับแต่ละอย่างเพื่อไม่ให้ เป็นไปอะไรอ่ะเป็นในการบังคับเหมือนเชิงบังคับให้เราต้องตอบให้เราต้องกดถูกใจหรือว่าต้องกดติดตามคือการ ทุกสิ่งอย่างนะครับผมที่แบบ เหมือน คนดูเราเป็นผู้ชมอะ ไปมัดผูกมัดกับผู้ชมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะดูนะคุณต้องกดถูกใจนะถ้าเกิดคุณไม่ถูกใจนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า ถามไม่ต่อสมมุติว่าคุณคิดว่ายังไง ใคร รู้ช่วยตอบหน่อยในใต้คอมเมนต์อันนั้นนะครับผมซึ่งผมบอกแล้วเมื่อวานนี้นะครับระวังกับดักนี้เลยนะครับกับดักนี้จะมี บอกเลยคนตกหลุมตกกับดักนี้เยอะมากรวมถึงผมด้วยนะครับเรื่องผม นะครับ เรื่องหนึ่งผมถึงบอกว่า เราก็น่าจะมี อันนี้โปรไฟล์หลักถูกต้องไหมล่ะเราก็อาจจะสร้างเป็นเพจ ของเราอีกไป นะครับหรือว่าแล้วแต่อะไรเพจที่แบบมันดูสะอาดที่ผมบอกว่ามันสะอาดของผมมันสะอาดนะครับ แต่อันนี้โปรไฟล์หลักนะครับมัน หลากหลายแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถามว่าสร้างเนื้อหาไหมก็กำลังสร้างเนื้อหาอยู่นี่แหละนะครับแต่ผมก็ อยากจะ ช่วยเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆเห็นป้าๆโห แต่ละคนนะครับผมไม่รู้ว่าไปได้ เพื่อนได้คนติดตามมาจากไหนไม่ได้นะมาจากไหนนะครับผมคืออย่างที่บอกนะครับถ้าเราทำผิดกฎนะครับสมมุติว่า เอาดาวมาแลกกันเอาผู้ติดตามมาแลกกันใครก็มานะครับใครต้องการผู้ติดตามใครต้องการคือแบบไม่เป็นธรรมชาติอย่างที่ผมบอกนะครับ เขาก็ปล่อยให้คุณซื้อแหละนะครับดาวปล่อยให้ซื้อเขาไม่ นะครับแต่นะเมื่อคุณทำผิดกฎเดี๋ยวเขาก็ ไม่ได้ผ่านนะครับตัวพัดคือเรารออะไรอ่ะ การสร้างเนื้อหาถูกต้องไหม รายได้จากเนื้อหาแล้วถ้าเกิดว่า เจ้าของแบรนด์อ่ะ เขาไม่โอเคนะครับ partner ไม่โอเค